มาแล้วมาแล้วนี่จะทำผ้ามัดย้อมลวดลายอะไรเนาะ
ในตอนที่แล้วพี่บ่าวได้ทำผ้ามัดย้อมไปแล้ว ซึ่งออกมาได้ดีเลยทีเดียวในตอนนี้พี่บ่าวจะพาไปดูข้างในกันว่าดียังไง
น้ำเดือดแล้วเราก็ใส่ไฟเป็นมัดย้อมใส่เบาๆ รอ 5 นาทีนี่
บรรยากาศธรรมชาติน่าอยู่ขนาดไหนตามไปดูกันได้เลย
เสื้อ มัดย้อมฝีมือพี่บ่าวเองนะครับ
อ้าว ยังไม่ไปอีก
ที่นี่เราต้องมาสั่งที่นี่ที่เดียวนะครับแล้วก็เราติ๊กก่อนเขามีเมนูให้นี่ เดี๋ยวเราติ๊กก็เราอยากกินอะไรก็ติ๊กแล้วก็มาจ่ายเงินสดตรงนี้ นี่มีเมนูอาหารด้วยนะครับถ้าใครอยากกินอาหารก็สั่งได้แต่วันนี้พี่บ่าวไม่กินอาหารกินแต่ขนม เดี๋ยวเราสั่งขนม อยากซื้อเมลอนตรงนั้นด้วยครับ
นะครับได้ครับได้ครับขอบคุณนะครับ แป๊บนึงนะครับผม95บวก20บาทของคุณพี่115ครับ115ครับผม หนูเอาเคฟชาเย็นให้ลูกค้ายังหยิบให้ลูกค้าหน่อย
นี่นะครับเรามาจ่ายเงินตรงนี้ทุกอย่าง แป๊บนึงเราเขาคิดเงินก่อน
แล้วก็เมลอนนะครับ685ครับผม โอ้โค้กอะไรครับ
อันนี้คืออันไหนเอ่ย
อันนี้ไปมัดย้อม
อ๋อไปเก็บก่อนเดี๋ยวหาย
อันนี้เมลอนครับผม ใช่ครับผม
เอา
คุณพี่นั่งอยู่ตรงไหน
อยู่ตรงนู้นครับอยู่นู้น
เดี๋ยวผมจะออกบิลให้ใหม่ออกเบอร์ให้ใหม่เดี๋ยวกลัวน้องเก็บมาครับผม
โอเค
นะครับเป็นเบอร์นี้เห็นนะครับผม
ครับ
เบอร์วางเห็นชัดๆนะครับ
ครับ
ร้อยครับผม
โอเคขอบคุณครับเราได้เบอร์แล้วป่ะ เฮ้ยฝนตกเหรอ อุ้ย มาปลูกข้าวกันเถอะมีแปลงนาด้วยก็ปลูกข้าวอันนี้วันนี้ชุดไม่พร้อมจะลงไปปลูกเนี่ยไปดำนาก็เรียกว่าดำนาได้มีต้นกล้าแล้ว มีต้นมาปลูก แปลงผักของเรา เนี่ยร้านเขาก็มีชั้นบนด้วยนะครับเราก็เดินมาถ่ายรูปได้ ไม่ตกแน่นะ เห็นไหมข้างหลังก็จะเป็นเห็นวิวแม่น้ำถ้านั่งเรือไปฝั่งโน้นไปกินบัวลอย90 บาทรวมบัวลอย1ถ้วยนะครับนั่งเรือไปกินบัวลอยฝั่งโน้นได้ ชิลมากบรรยากาศ ริมน้ำนี่ไปนอนนั่งถ่ายรูปได้นู้นเด็กน้อยถ่ายรูปกันสวยมีกระทงด้วย <laughs> เด็กยิ้มใหญ่เลย ฮะ เอาน่ารักจังเลย เนี่ย
สั่งอันนี้ไว้ใช่ไหม
พี่ไม่ได้สั่งอยากกินเครปพี่สั่งให้เครป
กลัวว่าส่งผิดเลย
เราก็สามารถเดินได้ทั่วไปหมดเลย บรรยากาศแต่ฝนมันตกแล้วตอนนี้ พอฝนตกมันก็ฉ่ำๆมาก นะบรรยากาศดีมากไปเราไปนั่งตรงนู้นนี่เมลอนเขา อร่อยมาก หวานกรอบ แต่มันไม่ได้ฉ่ำนะแต่มันหวานกรอบถ้าฉ่ำมันจะดูเละๆไม่อร่อย แล้วก็นั่งกินชิลบนบรรยากาศชั้น2ชิลๆ
Okay.
ตามภาษาคนโสด
ฝนตกด้วยบอก
ฝนตก แดดออก นกกระจอกก็เข้ารัง
อร่อยนะเมลอน
ร้อยอย่างรู้ อยากได้บ้านฝั่งนู้นมากสวยมากเลย น่าจะหลายล้านอยู่ สวยมากฝั่งนู้นนี่เราเดินมาที่แพ นี่นะครับเรามายืนอยู่บนแพตรงท่าน้ำตรงนี้นะครับก็มีข้ามเรือไปฝั่งโน้น ซื้อตั๋ว90 บาทก็จะได้บัวลอย1ถ้วยนะครับถ้าว่าค่าเรือ30 บาท แต่ถ้ากินบัวลอยฝั่งนี้60 บาท เพิ่มอีก30 บาท ก็เป็น90 บาทได้ไปกินฝั่งโน้นดูบ้านฝั่งโน้นสวยมาก เป็นบ้านในฝันเลยเดี๋ยวพี่บ่าวอยากได้บ้านแบบนี้นะครับ
Okay.
ถ้าใครอยากจะมาเที่ยวบ้านสวนพันไม้นี่นะครับเราก็มาแถวบางเตยปทุมธานีนี้นะครับเขาจะเปิดทุกเสาร์อาทิตย์
Okay.
ก็มาได้ใกล้ๆกรุงเทพนี่เองไม่ไกล มาริมน้ำเห็นไหมก็จะเห็นวิวธรรมชาติ ก็ยังเป็นวิถีชุมชนแบบพอเพียงอยู่นะครับ ดีมาก ถ้าใครสนใจรักธรรมชาติแล้วมาเป็นครอบครัวได้นะครับเขามีกิจกรรม activity หลายอย่างเลยที่ให้เด็กได้ทำนะครับซึ่งเหมือนที่พี่บ่าวทำเมื่อกี้เป็นผ้ามัดย้อมอยู่ด้านในตรงโน้นนะครับเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้พี่บ่าวก็พามาเที่ยวเท่านี้นะครับไว้คลิปหน้าคอยดูว่าพี่บ่าวจะพาไปเที่ยวไปชิมอาหารที่ไหนฝากติดตาม กดไลค์กดแชร์ช่องพี่บ่าวหรอยแรงด้วยนะครับผม ไป เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า